เอ่อขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ วันนี้เป็นการชี้แจง ใน เว็บไซต์ของรัฐบาลใช่ไหม นะในส่วนของเว็บไซต์คู่ฟ้าด้วยอะไรด้วยนะครับ วันนี้ก็ ไม่ใช่การสัมภาษณ์โดยตรงจากสื่อมวลชน ในส่วนของบ่อนการพนันอันนี้ผมก็ ผมก็อยากจะเรียนว่าก็ยังไงก็ตามรัฐบาลก็ต้องแก้ไขต่อไปนะครับ ผมเองในฐานะดูแลฝ่ายความมั่นคงก็จะกำชับ แล้วก็ลงโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ในชั้นต้นก็ในเรื่องของการปล่อยปละละเลยที่ผมได้สั่งการให้ลงโทษไปแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปก็ในเรื่องของการสืบสานต่อว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดที่ไหนอย่างไร วันนี้ผมก็มีโพสต์อยู่ในโซเชียลเยอะแยะว่ามีบ่อนที่โน่นที่นี่ขึ้นจอมาบางทีก็โดยข้าราชการเองบ้างอะไรบ้าง ผมคิดว่า ข้าราชการผมก็ขอเตือนนะถ้าสมมติจะแพร่เหล่านี้ออกมา อาจจะ มี ความผิดหรือเปล่าผมไม่ทราบในเรื่องของการที่รู้ข้อมูลรู้ การกระทำทุจริตหรือการทำผิดกฎหมายแล้วไม่ไม่ไม่แจ้งความในคดีไม่ให้หน่วยงานเขารับทราบแล้วไปแพร่นะเพราะนั้นมันจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ต้องพิสูจน์ทราบต่อไปผมไม่แก้ตัวให้ใครนะ เพราะตราบใดที่ยังมีปัญหาอยู่ผมก็ต้องแก้นะก็ขอให้เข้าใจรัฐบาลในตรงนี้ด้วย ในส่วนใดที่เข้มแข็งดูแลได้เป็นอย่างดีนะครับทุกเรื่องไม่ว่าจะโควิดไม่ว่าจะบ่อนไม่ว่าจะการทำความผิดอะไรต่างๆก็ตาม ขอชื่นชมนะครับให้กำลังใจท่านทำงานต่อไปนั่นแหละคือสิ่งที่ได้รับสิ่งตอบแทนมาในสิ่งที่ดีๆต่อไปในอนาคตในการชีวิตราชการของท่านนะครับทั้งการเมืองและทั้งในส่วนของข้าราชการประจำด้วยต้องกวดขันแหล่งอบายมุขให้มากยิ่งขึ้น นะครับคนไปเที่ยวคนไปสถานบันเทิงก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับ รัฐบาลไม่สามารถจะควบคุม อะไรล่ะ ควบคุมประชาชนทุกคนได้นะให้ทำโน่นทำนี่ผมคิดว่าท่านต้องมีวิจารณญาณของท่านเองนะครับอันนี้ก็ขอความร่วมมือไปยังทุกภาคส่วนด้วยไม่ว่าจะฝ่ายการเมืองต่างๆนะครับหลายคนก็ออกมาพูดในทางที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงหลายคนก็มาใช้ประโยชน์ทางการเมืองอันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เวลานั้นนะเวลานี้เป็นเวลาที่ทุกคนต้องช่วยกันให้มากที่สุดนะครับ การลงพื้นที่ระยองวันนี้ผมก็จะระวังตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมเองก็มีการตรวจ และปิดเทสมาเป็นระยะระยะนะหลายครั้งมาแล้วนะ แล้วก็สวอปด้วยอะไรด้วยผมคิดว่าวันนี้ผมก็ให้ระวังตัวอย่างที่สุดนะก็สิ่งแรกก็คือใส่หน้ากากตลอดเวลา นะสองก็หลีกเลี่ยง การติดต่อการพูดคุยระยะใกล้นะครับมี social distancing ของผม อันที่สามก็ระวังในเรื่องของการล้างมือนะครับการใช้แอลกอฮอล์อะไรต่างๆตลอดเวลา ผมก็ไม่อยากจะเป็นคนไปแพร่เชื้อและไปติดเชื้ออะไรเข้ามาเพราะผมต้องทำงาน ผมก็ไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บนะ เพราะมันจะทำให้การทำงานผมมันไม่ต่อเนื่องนะประชาชนก็รอรับการทำงานของรัฐบาลอยู่นะครับผมก็จำเป็นต้องรักษาตัวให้มากที่สุดนะครับ